คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ จอนนี่
ว่าไงชาว
เจมส์อยู่ไหน
อยู่ด้านล่างอ่ะ
ร้าน มึงอยากได้สักตัวไหมล่ะ
กูไม่ได้ถาม
เฮ้ย คืออะไร
อ้าว นี่ไงญาติที่มึง มาหามึงอ่ะ
กูรู้ว่ามึงอยู่นี่ กูพามึงกลับ ไอ้ชาว อย่างน้อยอะ
พากูกลับ พากูกลับเหรอ
ไปอยู่ยังกี้ก็ดี
ให้กูไปอยู่แยงกี้ หนึ่งเปิดโหวตให้หน่อยชวลิตควรไปอยู่แยงกี้ไหม ได้ยินกูไหม
ได้ยิน
กูขอบคุณที่มึงมาตามกู ไอ้เจมส์เห็นไหมเฮดิสชวนกูไปอยู่แยงกี้
<laughs> แก๊งข้างถนนแบบนั้น
มึงอย่าปากดี
ไม่คู่ควรกับมึงหรอกว่ะไอ้ชวลิต
แล้ว มึงมีเหตุผลอะไรอ่ะฮะเจมส์ที่กูควรจะอยู่ BK ต่อเนี่ยเมื่อกูก็ทำงานให้มึงไปแล้วกูไปอยู่กับเพื่อนรักกูไม่ดีกว่าเหรอ
แก๊งข้างถนนอย่างนั้นนะมึงอยากจะไปอยู่เหรอวะ มึงอยากจะลดตัว จาก ชวลิต BK เป็นชวลิตยังกี้เอาวะ
เฮ้ยมึงพูดอย่างงี้วะเฮดิส
แค่ชื่อมันก็ไม่เข้ากับมึงแล้ว
ยังกี้มันทำอะไรได้มากกว่าที่มึงคิดนะไอ้เจมส์
ทำอะไรได้วะตีเบสบอลไปวันๆเหรอ
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
มึงบอกมึงเจ๋งอะมึงตัวตัวกับเฮดิสป่ะ
ได้ดิวะ
เฮดิสเอาป่ะ
กูให้มึงนัดเดียวเท่านั้นแหละ
นัดเดียว
มึงมาดิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 
วิธีของกูมันใช้ไม่ใช้ปืนเว้ย
เหมือนเด็กข้างถนนนะวิธีของมึงอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาเรียกวิถีหมัดของลูกผู้ชาย
มึงสองคนนะพอได้ละเฮดิส กู ยังมีอะไรที่กูต้องทำอยู่อ่ะ กูคงจะไปอยู่กับมึงไม่ได้ตอนเนี้ย แต่มีอะไรก็บอกกูได้ตอนนี้กูขอเป็น BK ไปก่อนแล้วกัน
แล้วแต่มึง งั้นกูกลับก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ย มึงรีบกลับไปไหนไอ้เฮดิส
ว่าแต่ อันงี้เฮดิส มึงรู้ข่าวไหมว่าวันเนี้ย จัสตินหว่องมันจะจัดงานที่อะไรที่สระว่ายน้ำที่บ้านมันอะมึงรู้ปะ
กูนึกว่ามึงเลิกติดตามไปแล้วนะ
อ้าว กูก็ต้องตามดิมึงให้กูตามได้ยังไงล่ะเพื่อน ว่าแต่ มึงจะไปปะ
มันมีอะไร
งั้นกูบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะรู้กันแค่3 คน ไอ้จัสตินวอง มันพยายามจะเก็บกระโหลกเงินแล้วก็ไอ้สีในงานวันนี้ สำคัญพอไหม
แล้วมึงให้กูทำไง
โอเค งั้น
งานปาร์ตี้
เดี๋ยว มึงรอนี่แป๊บหนึ่งเจมส์เฮดิสมานี่กูหน่อย มึงฟังกูนะ กูตอบตกลงว่า กูจะไปอยู่กับมึง เพื่อนที่โรงเรียนกูบอกมา
อืม
ว่ามันดี แต่วันเนี้ยแผนของกูต้องทำให้เสร็จก่อน หลังจากทำอะไรเรียบร้อยแล้ว มึงกับกู ไปตั้งแก๊งกัน ส่วนไอ้เจมส์ค่อยลอบฆ่าแม่ง โอเคปะ
แล้วมึงจะไว้ใจมันได้เหรอวะ
ก็ต้องฆ่าแม่งก่อนที่แม่งจะฆ่าเราไง มึงเข้าใจกูยังอ่ะ
ได้
ไปเรามาคุยข้างล่างดีกว่า รู้แผนผมยังแล้วผมให้โหวตแต่ผมตามคนดู คนดูโหวตให้ผมอยู่กับเฮดิสผมก็อยู่กับเฮดิสแต่ขอจบงานก่อน
เฮ้ย ปาร์ตี้ไอ้จัสติน แหว่งเหรอวะ
ใช่
วอง
อ๋อวองเหรอเออ
อ่ะเอาไง
นั่นแหละ กูเพิ่งเช็คโทรศัพท์เมื่อกี้มันก็เชิญกูไปเหมือนกันนี่หว่า
มึงก็ไปใช่ไหมเฮดิสมึงก็ไปใช่ไหม
แผนคืออะไร
มึงมีแผนไหมไอ้ชาวลิต
แผน ในนั้นมีนาฬกะ กูว่าไอเสี่ยชูเนี่ยแม่งก็ต้องมา และที่สำคัญมีหลายแก๊งอยู่ในนั้น วันนี้ เพื่อไม่ให้จับมือใครดมได้ กู จะทำอะไรบางอย่างไอ้เจมส์ มึง
ว่าไง
ฆ่าจัสตินหว่องโอเคปะ
กูฆ่าจัสตินหว่อง ไม่มีปัญหา
ส่วนเฮดิสมึงฆ่าเคนโจนาฬกะโอเคไหม
ได้
และสุดท้ายกู จะลงมือฆ่าเสี่ยชูเอง โอเคป่ะ
โอเคแผนมึงแยบยลดีว่ะ
แต่ว่าในงานเนี่ยมันต้องเก็บอาวุธแล้วว่ะ กูควรจะต้องเก็บตั้งแต่ก่อนเข้างาน
มึงหมายความว่าไงหมายความว่างานมันห้ามเอาอาวุธเข้าเหรอวะ
ถูกต้อง เฮดิสงั้นกูจะเก็บอาวุธไว้ที่คนที่ไว้ใจได้ เดี๋ยวถึงหน้างานมึงตามไปโพมา เดี๋ยวกูจะเก็บอาวุธไว้กับไอโพเอง
ได้ งั้นเดี๋ยวกูโทรบอกมันเอง
ได้ งั้นแผนเป็นไปตามนี้ เดี๋ยวเรา เจอกันในปาร์ตี้ว่าแต่ในงานไม่มีอาวุธแล้วกูทำไงวะเจมส์
เอางี้มันไม่ใช่ปัญหา งานปาร์ตี้ใช่ไหม
ใช่
มันต้องมีเหล้าเบียร์และเครื่องดื่ม นั่นแหละอาวุธของเรา มึงจำวันที่เราติดคุกกันได้ไหมไอ้เชา
จำได้งั้นมึงจัดมาแล้วกัน
ขอแค่มีขวด เราก็คือมีอาวุธละ
ไปละเจอกันหน้างาน
ได้
เฮดิสปกปิดสถานะกูก่อนนะหลายคนรู้แหละแต่กูยังไม่อยากใครรู้เยอะ
เออ
ปากฉลามคู่ใจเดี๋ยวให้เจมันจัดให้หาขวด ไอ้จอนนี่มึงอยู่บ้านแต่งตัวโอ้ย ไอ้ห่า
ผ่านบ้านอยู่
ภาพที่กูคิดคือมึงต้องโหดกันกว่านี้ดิวะ คุณโก๊ตเหรอ
ฮัลโหลไอ้หนู
ว่าไงคุณโก๊ต
ตอนนี้ผมตามดูพฤติกรรมเสี่ยชูอยู่ สนใจไหม
สนใจ มันอยู่ไหน
เดี๋ยว อยู่ตรง MRT เดี๋ยวส่ง GPS ให้
ได้กำลังไปเดี๋ยวไปเลย คุณโก๊ตได้ยินผมไหม ได้ยินไหม
อ่า นั่นน่ะรถพวกเสี่ยชู
เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไม มันมาอยู่หน้า MRT อะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เห็นมี น่าจะมีพวกคูเปอร์อยู่ด้วย
พวกคูเปอร์มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
โอเคคุณโก๊ตพร้อมจะไปกับผมไหมล่ะเราไปยืนเนียนๆเฉยๆผมแค่อยากรู้ ไม่ต้องมีเรื่องอะไรแต่ถ้าเกิดมีอะไรก็แค่ชักปืนแล้วก็หาทางหนีมาเรามีแค่2คน
อืม ได้อยู่
โอเคงั้นผมยังไม่ใส่ก่อนนะเดี๋ยวพวกมันรู้
งั้นปลอมตัวหน่อยแล้วกันนะ
เนียน จริงๆผมอยากเกาะข้างรถไปอ่ะเหมือนเรื่องไอเนี่ยไอ้คนหล่อลวงอ่ะเคยดูไหม เขาเกาะข้างรถ
ว่าจะดูอยู่นะ
เขาเกาะข้างรถแล้วฟิวไปเลย อันนี้
ว่าจะเข้าไปดูเหมือนกันนะแต่ไม่มีเวลาดู
ยังจำได้ไหมวะ เหรอยังจำได้ไหมว่านี่เป็นชวลิตอ่ะหมายถึงว่าหน้าเนอร์ ขนาดนี้
ก็ยังพอได้อยู่โครงหน้าคุณมันจำได้แต่แค่ว่ามีรอยสักแค่นั้น
ให้ใส่หมวกไหมล่ะ
ก็ดี
ลองใส่หมวกดูนะ
อันนี้น่าจะมีพิรุธมากกว่าเดิมอีกนะ
อ่ะ White helmet ไม่เอาอันนี้แล้วกัน โอเคมีพิรุธไหม
เห็นแล้วอยากฟังเพลงเลย
งั้น ผมก็ไปอย่างเงี้ยแหละน่าจะง่ายกว่าเดิมนะ ดีกว่า
ถ้าไม่สังเกตก็คงจำไม่ได้หรอก
โอเค รีบลงเถอะ ใช่ผมได้ยินเสียงแมววะ
ได้ยินเหมือนกันนะแต่ไม่เห็นตัว
แปลกใจมากเลยคนระดับเสี่ยชูเลือกใช้ MRT มันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะว่าเขามาทำอะไรในนี้เนี่ย
สวัสดีครับคุณคิงเอเซนกดแชร์ไลค์แล้วใครกดแชร์ไลค์ข้างบนผมจะมองเห็นนะ เนี่ยกดใช้จากปุ่มข้างบนเนี่ยมูแงหรือเปล่า นิ่งไว้นะเราจะไม่คุยกันคุณโก๊ต เดี๋ยวคุณโก๊ตทำทีไปซื้อน้ำกระป๋องแล้วกันแต่ผมแอบตรงแถวหน้าประตู
อืม ได้
อยู่ด้านล่างจริงด้วย หันหลังไว้อย่างเงี้ยแหละ ถ้าเกิดเราไม่ไปคุยกับเขาเราก็ไม่ต้อง สนใจอะไร ผมเห็นนะอยู่ด้านล่าง
อ่า
ลองกินถุงสีแดงดิอร่อยเผ็ดหน่อยนึง
อืมเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ได้ยินเสียงเท้าแล้วระวัง เดี๋ยว
มีธุรกิจกันเลยนะ
เนี่ยเราก็เหมือนเดิมแหละว่า
บัง
หรืออัวมัน ยิ่งใหญ่เสมออยู่แล้ว
กูเปอร์
หรือว่าไงอัวก็ว่างั้นแหละ
ล็อตนี้ถ้าปล่อยออกไปได้นะโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
ฟื้นขึ้นมาได้เลยเนี่ย
เฮียนบบังบุหลาเสียชูเหรอ
ธุรกิจเรา
เห็นไหมที่ผมเห็นไหม
เห็นสิ
ผมเหรอ ฮัลโหลพ่อ
ว่าไง
พ่ออยู่ไหนเอ่ย
อ๋อว่ามากินข้าวกับอาฟังอ่ะร้านอาหารจริงตรงนี้เอง
พ่ออยู่กับพี่ฟานเหรอ
ใช่ใช่อัวอยู่กับอาฟังเนี่ยมากินข้าวกับอาฟังเนี่ย
อ๋อ
ฟังสั่งอะไรดีลูก
โอเค
สั่งเลยอาฟัง
งั้น
หรือมีอะไรไหมหรือมีอะไรไหม
พ่อไม่ต้องซื้ออะไรกลับมานะผมไม่กินกินไม่ลงอ่ะ คุณโก๊ต
อ่ะ
ผมโดนพ่อโกหก ไม่รู้ว่าพ่อบางเสี่ยชูมีแผนอะไร ลงไปดูด้านล่างกันหน่อยไป
นั่นสิ เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาที่นี่ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่า เขากินข้าวกับพี่ฟานอยู่ เดี๋ยวก่อนนะรถไฟเที่ยวสุดท้ายมันหมดไปสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วรถไฟจะมาได้ยังไง เสี่ยชูมาแค่นี้เหรอผมว่าแปลก คุณก๊ตลองเช็ค GPS รอบๆดิว่ามีรถไฟหรือมีขบวนโบกี้หรือมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ไหม บอสกินน้ำขอบคุณที่เตือนครับ
ข้างหน้านี้มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ แต่ไม่ใช่รถไฟ เท่าที่ดูนะตารางรถไฟน่าจะหมดไปแล้วด้วยซ้ำ
ผมก็ว่างั้นแหละระวังด้วย
มีคนอยู่ข้างหน้า
คุณก็ถ่ายรูป
เรียบร้อยแล้ว
Go
ไปดิไปไปไป
ตาม เอ้า อีเอ้ยล่วง ไอ้ ปั๊มคุณโก๊ตปั๊ม ไอ้เหี้ยเต็มเลย ขอบคุณคุณโก๊ตหลอดเลือดหมดแล้วนะหลอดสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
ขับยากชิบหาย ไปไหนแล้ววะ จูบท้ายรถเต็มๆผมอะ เฮ้ย ใครอะ แป๊บนึง ไปไหนแล้ววะ ไอเวนเอ้ยอย่างกากคุณโก๊ตบอก ไม่เราต้องดูก่อนดิว่ามีอะไร เราจะไปยิงสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงถ้ามันหนีนะค่อยยิง โอ้ยโอ้ย กินข้าวด้วยเฮียได้ครับไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ใครอ่ะ คุณโก๊ตไปไหนเนี่ย ผมไลฟ์ไป Voice Room นะครับ เดี๋ยวดูย้อนหลังได้ครับผม
เป็นไงมั่ง
หาย เช็ครถหน่อย คุณโก๊ต
อ่ะ
ฝากเช็คศพให้หน่อย มันเข้ามาเพื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
หลอดเลือดสีแดงหมดแล้วอ่ะต้องให้มูหลานทำเพิ่มแต่ไม่รู้มูหลานจะทำไหมเปล่าในเมื่อผมไม่ถูกหลอกเงิน
ยังไงก็เป็นญาติกันอยู่แล้ว
ลองเช็คดู
อยากรู้อะไรก่อนนะ
ผมอยากรู้ว่าในรถเนี่ย มีอะไร
ยาเสพติดไง
แล้วหัวหน้าคนที่หนีไปได้ชื่ออะไร
ผมเห็นหน้ามันไม่ชัดนะไอ้คนนั้นนะแต่น่าจะเป็นพวกคูเปอร์แหละ
เดี๋ยว ไอ้หนู เอ้คุณ
นั่งเนียนได้เลยนี่หว่าไอ้นี่
แม่มองไม่เห็นเฉยเลย คุณครับ ขนอะไรมาเอ่ย ฮัลโหล คุณโก๊ตมันน่าจะเหวอเยี่ยวแตกไปแล้วผมฝากเก็บหน่อยแล้วกัน
อ่า
เอาให้เนียนล่ะ
มีธุระด่วนใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้มันจะมีปาร์ตี้ที่ บ้านของพวกนารากะแล้วก็บ้านของจัสตินวองอ่ะ
อ่า
ผมว่าอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แต่ผมขอไปอู่มิดไนท์ก่อนแล้วกัน
โอเคไปรอที่อู่เลยเดี๋ยวตามไป
ฝากเก็บด้วยนะมันนั่งเหวออยู่อ่ะ
จัดให้อ่า
ยิงกูอะยิงให้ตาย ไม่ตายมึงก็ระวังตัวไว้
น่าจะตายแหละ สวัสดีครับทักทายครับ ใครมาโทรหาผมนักหนาวะเนี่ย ว่าไง
เอ้ยกูรออยู่งานปาร์ตี้พูลวิลล่าของไอ้จัสตินแหว่งแล้ว
เออมึงรอนั่นแหละเดี๋ยวกูตามไปกูขอไปเตรียมคนก่อน
เร็วๆล่ะ
เออ โอเคครับผมขอไปอยู่ตรงมิดไนท์ก่อน น่าจัดงานกันอยู่งั้นเราค่อยไปหาวิธีแล้วกันนะ ช่างเอก
ว่าไง
ผมเอง เดี๋ยว ช่างเอกกำลังจะไปงานของพวกนารากะกับจัสตินวองใช่ไหม
ใช่
งั้นผมขอติดรถไปด้วยดิ
ไปเด็กไปเด็ก
เดี๋ยวผมขอเยี่ยว
อยากไปคันไหนเป็นพิเศษไหม
ใครอะกราฟเอ้า
ไปคันช่างเอ็กแหละ
อภิชาเหรอกราฟ
ใช่
จ้าสวัสดีครับ
เป็นความลับนะผมขอดูบุหรี่หนึ่งตัว
ได้กราฟ
โอเค
เดี๋ยวเตรียมรถเลยก็ได้เรื่องนี้เป็นความลับอย่าเพิ่งให้พวกมิวหรือว่าคนในรู้ ผมอะไปอยู่ BK มา แต่ตอนนี้เพื่อทำงานอะไรบางอย่างแหละช่างเอ็กก็ได้รู้แต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมล่ะ ให้ผมอยู่กะโหลกเงินน่ะไม่ก็ล่ากะโหลกเงินแน่ๆถ้าเกิดผมเป็นคนฆ่าเสียชูเมื่อวานในนามกะโหลกเงินน่ะซวย
อืม
มันไหวไหมเนี่ยคันหน้าน่ะ
เออไอ้นางกะชี้อะดิ
สวัสดีครับอย่าลืมฝากปืนโอเคโอเคได้
วันนี้มันจะเปิดตัวรถขี้ก๊อปเหรอ
ไม่รู้ดิ เห็นมันว่าอย่างนั้นนะว่าจะมีเปิดตรงเปิดตัวทะลงแถลงอะไรของมันไม่รู้อะ โห สมแล้ว ที่เป็นเจ้าแห่งรถซิ่ง
เดี๋ยวนะคือไม่อยู่
เราจอดที่ไหนดี
ตามใบสั่งให้จอดด้านใน ได้ไหมนี่รถพวกนารากะแน่ๆ
ผมจอดข้างนอกดีกว่า
ก็ได้
เอ้ย มาใครวะเนี่ย
สี ฉันขอโทษ
เขาด้วยนะเขาเลยต้องพกมา
โอเคพออยู่ เจ้าเอ็กซ์เถอะถ้าเกิดมีโป้งป้างอะไรช่างเอ็กซ์ก็ต้องหนีให้ทันนะ
โอเคได้
โอเค
ฉันว่ามันน่าจะเน่าแล้วนะมันเริ่มแฟบอ่ะ
ผมฝากปืนไปที่บาง
เรียบร้อยจ้ะ ข้อ
เชื่องมันมาเลย
เฮ้ย
มีหน้ากากปะ
กูเก็บก่อน
เก็บไก่พอ
เล็กเลย อ๋อบอกไม่ได้ดีกว่า มานี่มายืนไกล แก๊งอื่นมีใครเข้าไปยังวะ ไอเฮดิส
น่าจะไปหมดแล้ว
โอเค